สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพร พิมลพิรม สาขาการจัดการการค้า ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์การศึกษาจังหวัดอุดรธานี สำหรับประสบการณ์ทำงานทั้งสี่ปีนะครับ ผมก็ได้ประสบการณ์ทำงานเป็นอย่างมาก ก็ได้จากเพื่อนๆพี่ๆในที่ทำงานนะครับ ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ สอนงานน้องนะครับ ให้รู้จักการทำงาน ได้ใช้ชีวิตในเมือง แล้วก็ได้นั่งรถ ต่อรถเมล์อะไรเป็น แล้วได้เงินเดือนในการทำงาน แล้วก็พี่ๆที่ทำงานก็คอยเอาขนม หรือของกินมาให้กินบ่อยๆครับ แล้วก็วันเกิดก็มีเซอร์ไพรส์เค้ก ก็มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ จบไปก็มีงานรองรับ ความประทับใจในระหว่างเรียนนะครับ ผมก็รู้สึกดีที่เจอเพื่อนๆพี่ๆ อาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษา และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นทำให้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ดี และการใช้ชีวิตการช่วยเหลือกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่คอยสนับสนุนและให้คำปรึกษา ในด้าน การเรียนการทำงาน แล้วก็การวางแผนในอนาคตครับ ขอบคุณครับ